เรื่องที่คุณต้องรู้ในตอนนี้นะคะ คือเรื่องใดนะที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่จะเกี่ยวข้องกับตัวคุณ หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนับจากนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยนะ กดของขวัญของรางวัลเป็นค่าครูให้ก๊อฟได้เช่นกันนะคะ สามถ้วยนะ ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะได้เจอกับ มิตรภาพที่ดี นะคะ หรือเจอเพื่อน เจอสังคม เจอ connection ที่ดี นะคะ หรืออาจจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอทีมเวิร์ก เจอเพื่อนร่วมงาน เจอกัลยาณมิตร หรือเจอเพศตรงข้ามก็ได้ หรือแม้แต่เพศเดียวกันน่ะ แต่ว่ามันเป็นการพบเจอที่จะนำพาคุณ ให้มีความสุข หรือทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆ หรือโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตนะ คือมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอะค่ะ นะคะ หรือคุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆ บางอย่างจากบุคคลที่ 3 บุคคลที่ 4 5 อะไรประมาณนี้ที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนำพาโอกาสเหล่านั้นเข้ามาให้คุณแล้วทำให้คุณมีชีวิตที่ มีความสุขมากขึ้นหรือ complete มากขึ้นประมาณนี้ นะคะ หรือดวงคุณกำลังจะได้เข้าไปร่วมงานเฉลิมฉลองนะคะ ที่เป็นเรื่องที่น่ายินดี การ celebrate นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาจบ การได้รับตำแหน่งงานใหม่ๆ การได้รับ ได้รับ รางวัลอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ หรือได้รับข่าวดีนะคะ ตำแหน่งใหม่ งานใหม่ การเรียนอะไรประมาณนี้ที่มันมีความ success อะนะคะ หรือผลการแข่งขันอะไรประมาณนี้ที่คุณจะได้รับอะ คือมันเป็นที่เรื่องที่น่ายินดีอะค่ะ โดยเฉพาะการเจอมิตรภาพใหม่ๆนะคะ สามเหรียญเนี่ย คุณมีเกณฑ์เจอใครบางคนจริงๆนะคะ ที่เขาจะเข้ามาเป็นมิตรภาพที่ดีกับคุณ นะคะ เข้ามามี connection หรือคนคนนี้ นะ ประมาณ 1-3 คนที่เขาจะเข้ามาแล้วมีการชักชวนกัน หรือมีการร่วมหุ้นลงทุนกัน หรือเข้ามาเป็นทีมงานเดียวกัน แล้วมีการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม support กันเป็นอย่างดีนะ เป็นลักษณะของ connection ใหม่ๆที่คุณจะได้พบได้เจอ หรือคุณกำลังจะได้ส่วนแบ่ง ในผลประโยชน์บางอย่าง ในกรณีที่คุณมีการร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจ กับเพื่อนกับคนรู้จัก นะคะ หรือกำลังทำโปรเจกต์งานโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งนั้นน่ะ นะ แล้วได้ผลงาน นะคะ ได้ผลเขาเรียกว่าได้ผลตอบรับในเรื่องของ รายได้ผลประโยชน์ การเงินผลกำไรอะไรประมาณนี้ คุณกำลังจะได้ส่วนแบ่ง จากคนเหล่านั้น หรือคนเหล่านั้นเนี่ยแหละ กำลังจะเอาเงินเอาทองหรือเอาความสำเร็จบางอย่างมาให้คุณ จะมีการวางแผนร่วมกัน จะมีการทำโปรเจกต์ร่วมกัน หรือจะมีการช่วยเหลือสนับสนุน อุปถัมภ์ค้ำจุนกันประมาณนี้ค่ะนะคะ ที่คุณจะได้รับนะ ไนท์ถือไม้เท้า โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงาน นะคะ คนที่บอกไปเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ เกี่ยวข้องกับการทำงานของคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาชักชวนคุณให้คุณได้ไปจับชิ้นงาน โอกาสทางการงานที่นำพาในเรื่องของโอกาสทางการเงินมาให้คุณ นะคะ คือคุณกับเขาคนนี้ เมื่อเจอกันอ่ะ จะเป็นเหมือนคู่ที่แบบเป็นคู่อุปถัมภ์กัน เป็นคู่มิตรกันที่นำพากันไปสู่ การเงินดีมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณเจอคนคนนี้นะ ถ้าคุณเจอคนกลุ่มนี้ที่บอกอ่ะ 1-3 คนเนี้ย เขากำลังจะนำเงินนำทองนำความสำเร็จนำความร่ำรวยมาให้คุณ ถ้าคุณมีการเหมือนกับวางแผนโปรเจกต์ไว้ว่าเราจะลงทุนร่วมหุ้นกับคนคนนี้ดีไหมบอกเลยว่าร่วมหุ้นแล้วดี นะคะ เขาจะทำให้คุณมีโอกาสทางการเงิน คือคุณจะมีโอกาสในเรื่องของการช่วยเหลือจากเขาด้วย หรือการส่งเสริมการสนับสนุนหรือใครที่ต้องการการช่วยเหลือ นะคะ จากใครบางคนไปขอร้องให้เขาช่วยเหลือ ไปขอร้องให้เขาสนับสนุนการเงิน หรือเป็นสปอนเซอร์หรือ support อะไรประมาณนี้ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนคนนี้แหละ นะคะ ที่เขาจะมาทำให้คุณมีโอกาสที่ดี นะ มีเกณฑ์ได้เงินจากเขานะ 9ถ้วยเนี่ย เป็นในเรื่องของความสุขความสำเร็จ การเติมเต็มซึ่งกันและกัน คนคนนี้ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเขาจะต้องเข้ามาในรูปแบบใด นะคะ แต่ที่มองเห็นก็คือเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร ไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นแฟน แล้วก็ไม่เจาะจงว่าจะต้องเป็นแค่เพื่อน เขาอาจจะเข้ามาเป็นคนคุยหรือเป็นผู้ร่วมหุ้นทางธุรกิจกับคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่เข้ามาแล้วอะ ยิ่งคุณทำธุรกิจกับเขาหรือคุณมีการทำอะไรร่วมกันน่ะ นะคะ คุณกับเขาคนนี้จะเป็นเหมือนคนที่ส่งเสริมกันดวงส่งเสริมกันน่ะ แล้วทำให้มันเกิดความปัง เกิดความร่ำรวย เกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนี่ยประมาณเนี้ย นะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำร้านอาหารทำธุรกิจนะคะ อะไรก็ตามแต่ ทุกๆธุรกิจอะหรือทำงานทำโปรเจกต์ร่วมกันอะ คือคนคนนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็จะทำให้คุณได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินเงินทองมากมาย คือดวงคุณกับดวงเขาเป็นดวงสมพงษ์ที่เกื้อหนุนกันละกัน นะคะ เพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่คุณกำลังจะได้เจอกับเขากลุ่มนี้หรือคนคนนี้ เจ็ดไม้เท้า นะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยเป็นตัวแทนของ การสู้ การดิ้นรน การฝ่าฟัน การแข่งขัน แต่ว่าจะได้รับกับความสำเร็จ คือคุณและเขานะคะ น่าจะได้มีโอกาสในการทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันจริงๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงาน นะคะ เมื่อคุณกับเขาลงทุนลงแรงร่วมกันแล้ว แน่นอนว่า ความสำเร็จรอคุณทั้งคู่อยู่ ไม่ว่าคุณจะเจอคนคนนี้แล้วหรือยังไม่ได้เจอแต่อีกไม่นานเกินรอภายใน 1-3 เดือนเดี๋ยวคุณจะเจอคนคนนี้ นะคะ ที่เขาจะเข้ามานะ หรือคุณอาจจะเป็นคู่ค้ากันอยู่แล้วก็ได้ คือเขาจะเข้ามาเพื่อที่จะติดต่อประสานงานกับคุณ นะคะ ในการที่จะจ้างงานคุณก็ได้ หรือในการที่เขาจะชวนคุณไปลงทุนทำงานทำธุรกิจกับเขาก็ได้ แต่โปรเจกต์เนี้ยบอกคุณไว้เลยนะคะว่าจะสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้อย่างมากมายเลยทีเดียว นะคะ คุณกำลังจะได้ทำธุรกิจทำโปรเจกต์ หรือทำอาชีพเสริมงานเสริมที่นอกเหนือจากงานหลักของคุณก็ได้นะ หรือคนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือ support คุณก็ได้ เป็นคนที่แบบเข้ามาเสริมดวงคุณมาเสริมบารมี ในเรื่องของการเงินการงานให้คุณนะคะสำหรับคนคนนี้ที่จะเข้ามานะ ย้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนต่างเพศหรือเพศเดียวกันก็ได้ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นเหมือนกับเป็นมิตรภาพที่ดีกับคุณจริงๆนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคุณ คนรู้จักเก่าคุณ คนรักเก่าคุณ หรือคนที่คุณกับเขาเคยเป็น คู่ค้ากันมาก่อน รู้จักกันมาก่อน นะคะ เป็นคนเดิมๆ เป็นคนที่ห่างหายกันไป แล้วจะมีการกลับมาช่วยเหลือกันดูแลกัน support กันเนี่ย คนคนนี้ เข้ามาดูแลคุณด้วย นอกจากที่จะนำพาเงินทองเข้ามาให้แล้ว นะคะ การงานเข้ามาให้แล้ว ยังนำพาความสุข นำพาความสำเร็จบางอย่างมาให้คุณด้วย นะคะ แล้วเขาก็จะเข้ามาดูแลคุณเอาใจใส่คุณ แต่ความรักครั้งนี้ มันเป็นความรักที่เป็นมิตรภาพที่ดี เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งน้อง เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขซึ่งกันและกัน นะคะ คือไพ่มันไม่ได้บ่งบอกว่ามันเป็นเรื่องของชู้สาว แต่มันเป็นลักษณะเหมือนมิตรภาพที่ดีอะ ที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเจาะจงว่าจะต้องเป็นเฉพาะคนรักเท่านั้น นะคะ แต่เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขที่คุณกับเขา เมื่อเข้ามาเจอกันแล้ว หรือเข้ามาในชีวิตแล้วอะ คุณทั้งคู่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมเจือจุนซึ่งกันและกัน ค้ำจุนกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเขาจะทำให้คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ นะ คุณกับเขาเหมือนกับเมื่อคุยกัน เมื่อคบกัน เมื่อเจอกันแล้ว เหมือนคุณทั้งคู่อะ เขาเรียกว่า จะมีนะคะดวงที่สมพงษ์กันแล้วเกื้อหนุนในเรื่องของเงินทองอ่ะยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งคบกันยิ่งรวยยิ่งทำอะไรร่วมกันเรายิ่งเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนี่ยซึ่งคนคนนี้เป็นพลังงานที่ไพ่บอกวันนี้แหละ นะคะที่เขาจะเข้ามาแล้วส่งเสริมคุณมากๆทำให้คุณมีทำให้คุณดีทำให้คุณมีความมั่นคง มีเงินมีทองเข้ามาไหลมาเทมาหยิบจับอะไรก็มีแต่เงินมีแต่ทอง นะคะเหมือนกับคุณและเขาอะเป็นคู่มิตรที่แบบเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือค้ำจุนกันนะคะ ประมาณนั้นเลย นะ ว้าว10เหรียญ นะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ โอกาสในการทำธุรกิจจากคนคนนี้หรือได้ ทำงานบางอย่างที่จะก่อเกิดในเรื่องของค่าคอมมิชชั่น incentive ผลประโยชน์ร่วมกันอะแต่มันเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆเลย นะคะที่เขาจะทำให้คุณได้เงินก้อนเนี้ยที่เป็นเงินที่ก้อนแบบไม่ใช่แค่หลักพันหลักหมื่น นะคะเป็นหลักแสนหลักล้านบางคนถ้าทำธุรกิจใหญ่ๆถ้าเกิดคุณมีการร่วมหุ้นลงทุนกันอยู่แล้วนะ คุณก็จะได้ส่วนแบ่งเป็นหลักล้านหลัก10ล้านได้ นะคะเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ บางคนน่ะเจอแล้วแหละแต่บางคนอาจจะกำลังจะได้เจอกับคนคนนี้แต่เป็นคนที่คุณคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่ไพ่ไนท์ถือเหรียญ นะคะเขาคนนี้จะนำพาคุณไปหาเงินน่ะนำพาคุณเดินไปข้างหน้าก้าวหน้าไปด้วยกันกับเขา แล้วก็จะมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ความสำเร็จเกิดขึ้น มีแต่ความสุขเกิดขึ้นในชีวิต คุณจะได้เจอเขาแน่นอนภายใน 1-3 เดือนนี้ นะคะบอกแล้วว่าจะเข้ามาในรูปแบบของคู่มิตรนะ ย้ำว่าเป็นคู่มิตร แต่เข้ามาแล้วเกื้อหนุนช่วยเหลือกันแบบดีมากๆอะนะคะคือดวงคุณกับเขา เหมาะแก่การเป็นคู่มิตรมากกว่า นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเพื่อนคุณเนี่ยแหละที่คุณคบกันอยู่ นะคิงถือไม้เท้าเนี่ยคุณกับคนคนนี้ จะผ่านกันด้วยเรื่องการทำงาน จะมารู้จักกันด้วยเรื่องธุรกิจการงานสิ่งที่คุณทำอยู่อะเกี่ยวกับงานส่วนใหญ่ นะคะ เขาจะเข้ามา ทำให้คุณได้มีอาชีพ มีธุรกิจมีกิจการ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีไอเดีย นะคะมีภาวะผู้นำสูงเป็นคนขยันเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มี inspiration น่ะ นะคะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆทำงานเก่งหาออกไอเดียทำไอ้หนู่นทำไอ้นี่แล้วหยิบจับอะไรก็ตามถ้าคุณทำร่วมหุ้นลงทุนกับคนคนนี้ คุณก็จะประสบความสำเร็จไปกับเขา หรือเขาเนี่ยแหละจะนำความสำเร็จเนี้ยมาหยิบยื่นให้คุณ พลังงานคือเป็นประมาณนี้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นก็รับพลังงานดีๆกันไปนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้ามาในรูปแบบของการเป็นคนรักของคุณน่ะ แต่เขาก็จะเข้ามาส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณ นะคะ หรือทำให้คุณแบบมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าร่ำรวย ไม่มีที่สิ้นสุด สำหรับบุคคลคนนี้ นะ ประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขน้อมรับคำทำนายกันไปนะคะ